น้ำท่วมในตัวเมืองเชียงใหม่บางจุดสูงกว่า 1 เมตรนะคะ ขณะเดียวกันชาวบ้านบางส่วนน้ำท่วมเข้าบ้านทำให้ต้องอพยพกันมานอนอยู่ในสุสานค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติมีรายงานเข้ามาค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณถนนสายต้นยางย่านหนองหอยในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับสภาพก็อย่างที่เห็นครับว่าถนนสายนี้ถูกน้ำท่วมสูงนะครับรถขนาดเล็กนั้นไม่สามารถผ่านได้ครับการสัญจรเข้าออกนั้นก็ต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่หรือใช้เรือแบบนี้นะครับหรือถ้าใครรอไม่ไหวก็ต้องเดินออกมาแบบกลุ่มนั้นครับ อันนี้คือน้ำท่วมเราตัดสินใจเดินฝ่าไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ <laughs> ตัดสินใจฝ่าไปแล้วค่ะไม่มีใครช่วย
อ๋อ ดูจากการเตรียมตัวนี่คือเตรียมพร้อมมากเลยใช่ไหมฮะ อันนี้พร้อมไหมครับ
ไปยิม
เดินลุยเลย
พร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
ลุยเลย
ครับ โดยระดับน้ำที่ท่วมย่านหนองหอยบางจุดยังสูงกว่า 1 เมตรครับร้านค้าหลายแห่งเก็บข้าวของไม่ทันข้าวของและเครื่องใช้ไฟฟ้าจมน้ำจำนวนมากน้ำที่ท่วมสูงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านโดยเฉพาะที่อยู่ในซอยซึ่งน้ำท่วมสูงไม่สามารถออกจากบ้านได้ครับและน้ำที่ท่วมในตัวเมืองเชียงใหม่ยังทรงตัวสูงในหลายจุดเนื่องจากน้ำปิงที่ไหลผ่านตัวเมืองยังเกินจุดวิกฤตอยู่ 85 เซนติเมตรซึ่งน้ำยังไหลท่วมด้านใต้ของเมืองเชียงใหม่โดยเฉพาะชุมชนรอบเวียงกุมกามโบราณสถานเก่าแก่ของเชียงใหม่อายุกว่า 700 ปีนะครับระดับน้ำท่วมบางจุดยังสูงกว่า 1 เมตรทำให้ชาวบ้านกว่า 10 คนต้องอพยพจากบ้านไปอาศัยศาลาในสุสานเป็นที่พักชั่วคราวเพื่อหนีน้ำท่วมไปก่อน ครับสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่นั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงนั้นยังคงทรงตัวนะครับรวมทั้งน้ำจากในเมืองนั้นก็ไหลบ่าไปยังทางด้านท้ายรวมไปถึงเขตอำเภอสารภีที่ยังคงมีน้ำท่วมสูงครับ